นี้ได้เก้าครับ
ห้องหน้า
เก้าถุงปุ๋ย
ห้องหน้าแล้วอัน
เท่าไหร่
ข้าวบาท
เก้าบาท
เก้าถุงปุ๋ย
ค่อยกันยังว่าเอาอยู่บ่อันถามยายนิวดูเอาค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมกับค่ายาง เอาค่อยสั่งยางก่อน
ได้
หน้าร้านครับหน้าร้านสามสิบบาท
จ้า
ยางกันบ่ออกหรอปะ
ไดนิวปิดเมื่อไหร่ครับ
ยายนิวปิดซื้อถึงยี่สิบแปด
เออ
ยี่สิบแปด
อยู่บ่ได้ขายจักเทื่ออยู่บ่อีกจัก
ไปปีใหม่
อ่า
เทื่อหนึง
อร่อยจริง
ปีนี้หาปีใหม่คิดถึงมือรถปีนี้หาปิดอ่ะ
ฮะกรีดชูมือกรีดกรีดท่าขาย
เปิดมือเลยก่อน
เปิดวันที่
เดี๋ยวเราจะลงไลน์หน่อย
สอง <laughs> ยัง
ยังไม่ทันได้ปิดด้วยค่ะมัน
เออ <laughs>
เป็นไงครับบักกะทัน บักกะทันแซ่บบ่ครับ
เอา
แซ่บ
หาบ่ได้ไปเที่ยวไสกัน
แซ่บเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเอามีสองรสหนึ่งเนาะ
อันนี้
เปรี้ยวหวาน
ไม่เคย
หอม
อยากเที่ยวอยู่ปีนี้นะไม่ได้
ถ่าย
เอาก็ถามเพิ่น
เที่ยวจากปีแต่ว่า เราซื้อๆเด้อ
ก็ถ่ายไปนั่นแหละ
เขาแกนบุมักเที่ยว
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
พันเก้า
<laughs> อันนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เหลือเงินไม่หยอดกระปุก
เออเอาเอาไปยอดคลัง
เหลือมาเท่าไหร่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ทำไมมีเศษบาทหนึ่ง ขนมอะไรห้าอะไรสี่บาทห้าบาทเก้าบาท
ซื้อมาม่าสี่บาท
ขนมอะไรสี่บาทเก้าบาทเออมาม่า
เพราะว่ายางบ่ค่อยออกเลยเนาะ
ไปกินมาม่าทำไมพองยึง
ของคุณยายตี้เหรอ
หนูหิวมาม่า
ครับตอนนี้กำลังเอาตาชั่งมาชั่งแล้วครับ
ยอดเลย ยางออกอยู่
อืม เอามาว่านี่ก้อนบักง่ายมืออื่นเลยแล้วแล้วสิเก็บอีกเบิ่งเด้อ พอปีไหม
หันนะครับหันนะครับ
ออกนี่บ้านเมืองเขาแถวว่าเขาตีมาโกนพอหัว
ตั้งให้มันเที่ยงๆครับ ตอนนี้กำลังทำการชั่ง
บู
ถ่ายไปให้เจ้าของเบิง
พ่อทำไมมาติดกันน่ะ
อีกครึ่งโลหน่อย
อีกครึ่งโล
ดูมันย้อย
มันเหนียวมันเหนียวไงยางมันเหนียวดูดิมันติดกัน <laughs> อันนี้เพิ่นมาบอกกีดต้นเนี่ย
สามแปด
มาขายเลย
เดินเดินก็ไม่ต้องนวลนะค่อย
เดี๋ยวเขาจะส่งไล่ๆ
ขยับออกมาเถอะมันจะฟ้องใส่
สวัสดี โอ้ยเขาเด่นนะน้อยเด่นยังกันแตกแตน
พ่อยางมันทำมาจากอะไร
อู้บ่ไหวหรอกแค่เราก็
เนาะแค่เรากัน
พ่อ ยางมันทำมาจาก
เอาไปหยังแล้วบานี่
ครึ่งโลโอ้ยสาม
อะไร
เอาเธอปล่อยลูก
เก้าสามเก้าได้
มามามา
ไปทำไม มันจะตกทางนู่น
มามา
มาหาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอา
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ละเอาละพ่อยายอยากได้ผู้หญิง
พ่อยางยัง
เอารองเท้าถอดทำไม
ยายไม่ได้เหรอผู้หญิง
ทำไมไม่ใส่รองเท้าจ๊ะ
ไม่แต่หลานชายเหรอ
อืมเหรอคะ
พ่อ พ่อยางมันทำมาจากอะไรนี่
สามสอง
กันต้นยางนี่ไงนี่กรีดเอากรีดเอานี่
ยางมาจากต้นไม้นี่
ต้นไม้ยางนี่
อย่างเมื่อกี้
รองเท้ารองเท้าต้าก็ทำมาจากยางนี่
เรียกว่าถามให้อันนั่งก้อย
ฮะ
นี่
นั่งก้อยมาว่าคำนี้
ยาง อืม
สามหก
โอ้ยมันเฮ็ดผู้เดียวเดี๋ยวจักสิหยอดฟ้านั่นจักสิฟ้าไหนนะ
ใช่เหรอ แล้วถุงเท้าล่ะ ถุงเท้าทำมาจากอะไร
ใหญ่ก้อย
พ่อถุงเท้าทำมาจากอะไรนี่
เก็บผู้เดียวเก็บผู้เดียว
ถุงยาง ผ้าทำมาจากผ้า
สามห้
หอมนะ
เฮ้ยระวัง
ชอบกินหมากฝรั่งไหมเนี่ยนี่แหละหมากฝรั่งเอาที่ยางยาวมา
เมื่อกี้ลูกน้องยายกบก็โทรมาว่าวันพระซื้อบ่
ลองไปเคี่ยวดิหมากฝรั่งจากยางสิ
ซื้อทุกมื้อล่ะดอก
เออทุกมือแล้วบ่ได้บ้านพระน้ำบาดน้ำใหญ่ดอก
ยางฝรั่ง
หมากฝรั่งลุ้นรอบอี
นี่แหละกินได้ล่ะหมากฝรั่งอ่ะ
ใส่อีกหน่อย
กิน
ฝาฝานี้ช่างแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ยังยัง
ยังแล้วก็เอาใส่เลยดิ
มันไม่ใช่หมากฝรั่งมันคือไอติมไอติมใหญ่
ใส่ไปหมดอ่ะนะ ใส่ไปหมดเลย
ก้อนบักไง
อีกใส่ไปหมดเห็นไหม
ว่า
<laughs> ยังบอกใส่แล้วเกินจะใส่อีกดิ
หาไปพอดี เนี่ยเห็นว่าสี่สิบสามบอกมันใส่ไปหมดเลย
โอ้ยพอดีเป๊ะ สี่สิบสามกิโล
เอ้ย
ต้องลงตัวสัก
เออ
เด้ง
สักก้อนแหละ
มันต้องลงตัว
พ่อทำไมมันเด้ง
เด้งดึงดึงมันเป็นยาง
มึงก็ถามเก่งเนาะ
มันเป็นหมูเด้งไง
โอ้ หมูเด้ง ยางเด้งยางเด้งหมูเด้งหมูเด้งไงเหมือนกัน
หน่อยกำลังจะซื้อ สงสัยนี่นะเล็กน้อยฉลาดอย่างนี้
ฮิปโปก็ว่าหมูเด้งนะ ฮิปโปน้อย
ฮิปโปแคะ
ฮิปโปแคะ
สามเจ็ด
น้ำเจ็ดปุ่งปุ่ง
หน้าตามันเหมือนหมูตรงไหนเนี่ย
สา เมื่อยอีหยังก็ สิไปตลาดหน้าเนียนดำ
เออ
หนูจะขึ้นหลัง
เออไปเลยคึกคืนไปเที่ยวเซเว่นในดำเลย
เซเว่นนาฬิดำมีแล้ว
ใส่อีกครึ่งโลหน่อยให้มันได้สี่แปดแล้วเร็ว
บ้าบ้าบ้า ไอ
มากินกันมาเลย
เออว่า
กิ้งมา
เออไอ้อะอ่ะอ่ะ
ลอง
โอ้ยอย่ากวนกันโอ้กูละเมียน้ำสู
อ่ะ เออ
ฟังสี่แปดนะ
เออ เออหนึ่งหนึ่ง
สี่สิบแปดโล
หนึ่งหนึ่ง
หารสองครับยางนี้หารสอง
เดี๋ยวไอไปเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
ตาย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 เลยบอสตายตาย
ดีนะมาขายวันเนี้ย ไอสี่หนึ่ง
เป็นหยังมืออื่นสิลงบ่
ยันมันลง
ยางจะลง
มันลงแล้วล่ะมือนี่เพราะว่า มันยังก็มีราคาในมืออยู่แต่ว่า
โอ้ยโอ้ย
ยายนิวบยอมลงเฉยคือดีแท้
เป็นผู้ยิ่งใหญ่ว่านี่ลงลงมือนี่ขึ้นอีกเจ้า
เอาเห็นไผบ่ว่าหมู่บ้านหมู่ก่อนยายกบ
เออลง
วันนี้สามสิบ
โอ้ยเดี๋ยว อย่างไอ้ตังแล้วค่ะยังไงว่าเหอะแม่ไม่ได้บวกให้เล่าพร้อมหรอกแม่ซื้อให้คิดต้อง
สูงสุดแล้วมั้งนี่สามสิบบาทนี่ เคป เคปสามห้าเคปสามห้าสดอันยางก้อนสามสิบบาท
อย่างไอ้ตัง
โอเค
จบข่าว